สวัสดีทุกคนได้เลยนะวันนี้ก็จะมาเล่นเกมผีเครื่องดูดฝุ่นกันนะคะ อุ้ยทุกคนมันจะมืดแล้ว มันเหมือนอีเกียมากๆเลยนะคะ เกมนี้ อันนี้ก็คือ Apple ใช่ไหมอันนี้คืออะไรไม่รู้ อุ๊ยว้าย มันคืออะไรก็ไม่รู้ ว้ายมันมืดแล้ว เฮ้ยทุกคน ทุกคนมันมืดแล้ว คุณมาที่นี่ทำไม ฉันต้องการ ฉันต้องมีสแกนตลุกตะลิกกระดักกระดุกกระดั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 กอะอะโอแอะ ขอกเออเออ ขอกขอกขอก เออเออเอ้ย มันอยู่ไหนเอ่ย ต้องมาชาร์จพลังมาตรงนี้เหรอ ตรงนี้ต้องการซีเรียลซีเรียลมันเดินไม่ได้ซีเรียลต้องการ ซีเรียลนะคะซีเรียลซีเรียลโอ้ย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 ทำไมเหลือหนึ่งหัวใจแล้วอะเออซีเรียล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  เก็บ ทำไมมันเก็บไม่ได้โอเคเก็บแล้วเก็บแล้วนี่มันกล่องกระดาษชิชโช โอ้ยให้ตายเถอะ นี่มันกระดาษทิชชู่อันนี้ไงคอนเฟกคอนเฟกคอนเฟก
ใส่ครัวกูจะไปเอา
ก็ เอาอันนี้ว้ายมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วหนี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 
ไม่ได้
หนีก่อนหนีก่อนหนีแล้วหนีแล้วอ้า
ที่ไหน
ว
มีมันล่มจม
ต้องรีบหนีนะทุกคนแย่แล้วแย่แล้วนะมี
เขาขายไม่ดี
คอนเฟกนะคะแล้วเหมือนต้องการอะไรอีกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้เอ้ยมันมาอยู่มันอยู่มันอยู่มันอยู่นู่น
ปีแล้วไม่ได้
เฮ้ยมันเหมือนเห็นคนเลยอะน่ากลัวมากอะ เอออันนี้ต้องการอะไรอะซีเรียลแล้วใช่ไหมแล้วทิ้งของยังไงอะ เอ้ยเดินไม่ได้เดินไม่ได้เดี๋ยวหนึ่งแล้ว
เป็นอะไรวันก็ไม่รู้ อ้อนอะไรก็ไม่รู้ หาหินโน่นในมุ้งอ่ะ ใช่ปวดท้อง
คอนเฟกเอาคอนอันนี้เอาอันนี้อ่ะ หนี เราแบบตายเลยอ่ะ ต้องแบบ
ท้องมันร้องไม่หยุดหรอก
เราตายอ่ะทุกคน ตายอ่ะตายนะคะมา เล่นกันเลยนะ
ให้เล่นแล้วก็ เก็บเลย บอกแล้วอย่าให้เล่น ไม่ดู เปิดแล้วนะ
มาค่ะ คุยเล่นเลยเขาบอกว่าต้องการ16คน ขอแบบ นำโหมดแบบผู้เล่นแล้วกันเนาะ มันจะได้สุ่มไปด้วยจะได้แบบลุ้นระทึกดีว่าใครได้เป็นนะคะ มันจะได้แบบลุ้นระทึกไปด้วยนะ อุ้ย หลับชะมัด เอ้ย ร้อนเอ้ยอันนี้เหนื่อยชะมัดเลย เสียงแหบหมดแล้วนะ กรีดเลยเมื่อกี้โอ้โห มันจะกรีดทำเพื่อ กรีดทำมะเขืออะไรของเรานี้ มาอันนี้ตาหนึ่งเราต้องเล่นให้สำเร็จค่ะทุกคน ต้องเล่นให้สำเร็จเราขอโอ้ยแกนี้
หนาวที่อยู่ข้างนอกอยู่ข้างในก็หนาวดิ
ของอะไรก็ไม่รู้
เลยทางนอก
รู้แล้วอันนี้คือโยนทิ้งแน่เลย
เรื่องข้างนอก หนาวเสียง
เนี่ยอันนั้นน่าจะคือโยนทิ้งอันนี้ก็คือ
อยู่ข้างนอกเที่ยง
อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คืออันนี้คือโยนทิ้งแน่ๆเราต้อง ตอนนี้ห้างของเราจะปิดไฟแล้ว อุ๊ยทุกคนมันเดิมเอ้ย ใครเป็นกันเนาะ เฮ้ยแล้วคือหุ่นยนต์มาอยู่แถวๆนี้ด้วยแย่แล้วหนีก่อนหุ่นยนต์มาอยู่แถวๆนี้ด้วยอ่ะทุกคน อันนี้ก็คือผลักเพื่อนแน่เลยอ่ะอ๋อมันคือโยนของ อุ๊ยอันนี้คืออะไรเดินไปไม่ได้ด้วยเฮ้ยคนนี้เป็น นะคะอันนี้เราต้องการอะไรเอ่ย ชีสคอนเฟกแล้วก็อะไรอะ ชีสคอนเฟกยาสีฟันนะคะ ชีสหรอชีสนี่ไงชีสอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ชีส นี่มันชีส ชีสอยู่ไหนเนาะชีสมันเห็นคนเลยอะ ชีสชีสอุ้ย ตกใจเบิร์ดไอ้ตกใจหมดโอ้โห ชีสชีสอยู่ไหนเนาะชีส อันนี้ไงไม่ ยาสีฟันเก็บเลยยาสีฟันแล้ว คอนเฟกเก็บ คอนเฟกชีสเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วอยู่แถวนี้หนีก่อนนะจ๊ะฉันไม่รู้ฉันไม่รู้แล้วจ้าฉันไม่รู้แล้วฉันหนีก่อนฉันหนีก่อนฉันหนีก่อนฉันไม่รู้แล้วจ้าฉันจะหนีไปแล้วเฮ้ยหาชีสไม่เจออ่ะแล้วคือมันไล่เราคนเดียวอ่ะมันไม่หาคนอื่นนะ วิ่งมั่วคนเนี่ยวิ่งมั่วกันหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยมันไล่เราคนเดียวอ่ะทุกคนหนีแล้ว ใครไม่รู้ไล่เราคนเดียวเนี่ยโอ้โห
ไม่เห็นเป็นไรไม่เห็นร้อน
มันไปไหนแล้วอะจะบอกว่ามันจะจุกหาเราอะ
เขาบอกแล้วว่าย อุ้มมันออกไปอุ้มมันออก
แล้วคือเราเหลือตัวคนเดียวอ่ะ เฮ้ยตอนนี้เหลือชีสค่ะทุกคนเหลือชีส ชีสอยู่ไหนชีสมันก็ต้องอยู่ของคาวสิ ของคาวก็น่าจะแถวๆนี้แหละ
เกมเอาผ้าไปตากแล้วอ่ะ
เอาไปตากแล้ว
เอ๊ะ เออนึกว่าไม่เอาไป
ชีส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 อะไรไง จะชีสแล้วเก็บเลย
ครับ
เห็นเขาบอกว่าจะเห็นเอ้ย
ไก่เนี่ย
ไหน เราต้องไปหาตู้เมื่อกี้นะคะ
ไม่ต้องเสีย
ตู้ที่มันอยู่เมื่อกี้หายไปไหนแล้วอ๋อต้องไปทางนู้นค่ะทุกคน
กินเลยอุ่นทำไม อุ่นกินไปแล้ว
ต้องไปทางนู้นด้วยนะคะ
กินเหลือแค่นั้นอุ่นทำไมอีก
ว่าไปบอก
อุ้ย
ก็เหลือเท่าที่แกเห็น
น่ากลัวเอ้ยไฟมันแดงๆไฟมันแดงๆ ไม่ได้แถวนู้นนะคะทุกคนแย่แล้วแย่แล้ว
แค่นี้แหละ
ไม่ใช่มันต้องอีกอันนึงมันต้องอีกอันนึงอุ้ย มันเห็นเราว้าย
ค้างทำ
มันอยู่นู้นย้ายไปแล้วฉันกลัวแล้วเธออย่ามาฆ่าฉันเลย
บอกว่าอร่อย
ต้องการอะไรอ๋อนี่ไงแต่ว่าสแกนไม่ทันว่ะสแกนไม่ทันมันไล่เราอยู่มันไล่เราอยู่ หายไปไหนแล้วหายไปไหนแล้ว มันหายไปไหนแล้วอะ
กินแล้วเปลือกมากองไว้
กินไม่ได้เก็บไปกินใช้ไม่ค่อยเท่าไหร่
แต่ไม่จำไม่เคยทิ้งของกินไว้
สแกนเอ้ยตกใจเพื่อนสแกน
แปลก
ว้าว หนีแล้วฉันสแกนเสร็จเรียบร้อยพอดี จะหนีก่อนจ้า นี่ฉันจะวิ่งตรงไปแล้วกัน
ไม่ยอมไม่ยุ่ง
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ต้องการอะไรเอ้ยขนมเหรอขนม เฮ้ยมันไล่เราคนเดียวเลยมันไม่เห็นเลยเนี่ยโอ้ย
บางคนไม่มีเขาไปหามาที่ไหนมา
ให้ตายเถอะฉันจะตายก่อนไหมเนี่ย
มีอะไรก็โทรมาก็ไม่ได้บอกมึงจะซื้อต้นซื้อต้นอะไรก็โทรบอกกูไม่ได้พูดเลย
หนีไม่ได้ ว้ายหนีก่อนฉันไม่อยู่แล้ว
มีอะไรก็โทรมาบอก
ฉันไม่อยู่แล้วจ้าแม่จ๋าแม่ช่วยฉันด้วย
ไม่ได้บอกเลย ได้แบบนั้นมันเล่นกินได้ ตรงไหนไปหาส้มหรืออะไรก็ขายส้ม
ทำไงดีอ่ะ เพื่อนก็ไม่มีด้วยเพื่อนยังไงเพื่อนอยู่นี่เพื่อนฉันวิ่งตามเพื่อนฉันวิ่งตามเพื่อน
เขายังไม่ได้บอก
เพื่อนมันเป็นตัวล่อให้ฉันหน่อยฉันจะไปสแกนของ ไม่เอาฉันจะหนีเธอ
ก็เราหาของมาปลูก
ตามเพื่อนไปแล้วกันตามเพื่อนไปแล้วกันว้ายว้าย
เราคนไม่รู้จัก บอกว่าเอาไหม
โอ้โห
ส้มไหมเอามะนาวไหมเนาะ
เหลือ2หัวใจแล้วอ่ะอันนี้ไง
มีมาหลายต้นก็
นี่ถั่ว
เขาไปเอามาไม่ได้หมดเลย
อันนี้เหรอซาซิมิอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไม่มีอ่ะ ไส้กรอกอยู่โซนนู้นแต่ว่าโซนนี้มันล็อก
ตรงนี้ก็มีเอาไว้ยก
โซนนี้มันล็อกอะ โซนนี้ล็อกเว้ยเราต้อง
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นเรามันเห็นเราแล้วหนี หนีก่อน โหอันตรายอันตรายขึ้นเขาบอกว่าตรงนี้อันตรายขึ้น โอ้โหอันตรายมาก
เขาไม่อยากเสียตังค์
คือแถวนี้ก็คืออันตรายขึ้นนะคะอันตรายสี่แหละ
ไหนก็บอกว่า
หาอันนี้นะคะทุกคน
ที่ก็ที่นั้นที่โน่นก็จะมาปลูกอะไร
อันนี้ เป็นโตะซาชูมิเอ้ซาซูมิเนี่ยน่าจะอยู่อีกอันหนึ่งเนาะ
ก็ยอมบอก
เป็นโตะซาซูมิอะไรอย่างงี้นั่นแหละ
ทำสัญญาไปเลยที่เนี่ย
ตามเพื่อนไปแล้วกัน
ที่แต่ว่ามันจะมาปลูกอะไร แกก็ไม่ให้มันทำนะบอก แกก็ให้มันทำที่แกแล้ว
ว้ายไม่อยู่แล
อ้าว มันปลูก้อะไรเขาจะไม่รู้
วน่ากลัวใช่ไหมจะไม่อยู่แล้ว มันไม่ไล่เราแล้วเหรอ
พูดตอนไหนเฉยมันพูด
มันไม่ไล่เราแล้วว้าย
ไม่ได้นะ
มันอยู่ใกล้เรามากมันอยู่ใกล้เรามากตามเพื่อนไปตามเพื่อนไปอ้ายฉันหนีแล้วจ้าฉันหนีแล้วจ้า
ไม่รู้กูปลูกของแล้วมึง เห็นกูปลูกของแล้วมึงมาพูดอย่างนี้
แล้วก็ต้องตามเพื่อนไปนี่แหละ
อีดาวโอ้โหแล้วแหละ
อันตรายมันเยอะขึ้นว่ะอันตรายมันเยอะขึ้น ก็เครื่องดูดฝุ่นมันได้เปรียบกว่าไหมล่ะ
เราทำ
มันเร็วว่ะ
ไม่ได้แบบอีกแล้ว
ไม่เกลียดเครื่องดูดฝุ่นวะเนี่ย
อะไรวะ
มึงก็บอกหน้าค่ะ
มันไม่เห็น ว้าย
สีมามันเข็นไปข้างนอกไป เข็นไปไป ในวันนี้อ้อนมาก
เดี๋ยวเรามาเล่นต่อนะคะทุกคน EP 2ใครอยากดูก็กดไลค์เยอะๆนะทุกคน
โทรศัพท์มาเปิดเพลงแล้วฟิล์ม ไม่อยู่แล้วเนี่ย
ไม่ต้องให้เด็กติเล็กในมดเลยมันจะเป็นแบบนั้นอ่ะ